สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่วีจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆ เพื่อให้ทุกคนเนี้ยเอาไปทำแล้วก็ไปเปลี่ยนชีวิตกัน พี่วีคนหนึ่งค่ะ เป็นแค่แม่บ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ ไม่ใช่โค้ชหรือไม่ใช่ ผู้ที่รู้อะไรมากมาย แต่ที่ทุกวันทำคลิปออกมาคือทำจากประสบการณ์ และก็แบ่งปันจากประสบการณ์ แล้วก็แบ่งปันจากการที่ตนเองเนี่ยเรียนรู้ลงคอร์สมาก็เยอะ เรียนรู้ก็เยอะ และประสบการณ์ของตัวเอง และก็เอาผลลัพธ์ของตัวเองเนี่ยมาแบ่งปันให้ทุกคน ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ค่ะ ขอเป็นพี่เป็นน้องกับทุกๆคน เพราะการเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมันจะแบ่งปันได้ออกมาจากใจมากกว่า ความรู้สึกมันจะใกล้ชิดกันมากกว่า พี่วีขออนุญาตตัวเองเป็นพี่เป็นน้องกับทุกๆคน เพราะ เราเอง ใช้การทำสมาธิและเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและเราได้ผลลัพธ์จริงๆ ถ้าพี่น้องกันคุยบอกกัน มันจะรู้สึกสบายใจและมีความสุขใกล้ชิดกันมากกว่า ฉะนั้นวันนี้ก็คือเราก็อยากจะมาบอกกันว่า ไม่ว่าพี่วีจะเรียนรู้หรือฝึกตัวเองทำตัวมายังไง ก็คือเอามาบอกหมดเลย จะไม่ทำเป็นคอร์สเป็นอะไร เพราะว่าเชื่อว่าครูบาอาจารย์เยอะอยู่แล้ว ทุกคนไปลงเรียนคอร์สกับครูบาอาจารย์ได้เลย ใครที่ถูกจริตกับใครไปเรียนกับคนนั้น แต่ส่วนตัวของพี่วีคือเป็นคนหนึ่งที่เรียนคอร์สจ่ายค่าคอร์สเนี่ยเยอะมากๆ ทั้งกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เรียนทำสมาธิ เรียนเกี่ยวกับการทำพลังงาน จับพลังงาน แม้แต่เรียนทำสมาธิแบบใหม่ คือลงคอร์สจ่ายเงินจริงๆ แต่ถามว่าตัวเอง ผลลัพธ์ขนาดไหน ทุกคนผลลัพธ์ของคนเราไม่เหมือนกัน ความพอใจของคนเราไม่เหมือนกัน บางคน เอาแบบว่าให้รวย100 ล้านไปเลย นี่คือผลลัพธ์ บางคนแค่เรามีความสุขแบบถึงจุดสุดๆ นี่ก็คือผลลัพธ์ ฉะนั้นความพอใจของแต่ละคนแตกต่างกัน ฉะนั้นพี่วีถึงบอกว่าพี่วีฝึก พี่วีทำเอามาบอกเป็นพี่เป็นน้องกัน เกี่ยวกับการทำสมาธิเรื่องกับ จิตวิญญาณหรือความเชื่อเราทำแทนกันไม่ได้ แต่เราสามารถเอามาแบ่งปันเอามาบอกทุกคนได้ เพราะมันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อและอารมณ์ความรู้สึกของเรา เราเองก็ไม่สามารถทำให้ใครได้ การที่เราจะดึงดูดหรือได้ผลลัพธ์นั้นมันขึ้นอยู่ที่คนคนนั้นต้องทำเอง คุณจะเชื่อมต่อกับจิตผู้รู้ของคุณ หรือ ได้ผลลัพธ์หรือมองเห็นภาพจินตนาการสร้างภาพหรือสร้างอารมณ์ความรู้สึกคุณจะต้องเป็นคนปั้นมันขยี้มัน เขาเรียกอะไรอะบทความรู้สึกกระตุ้นมันวิธีกระตุ้นของพี่วีถ้าเป็นการที่เราจะทำให้เรามีความสุขพี่วีจะนึกถึงความสุขอย่างเรายืนอยู่ตรงที่สูงๆแล้วทำให้ลมเป่าหรืออยู่หน้าแอร์หรืออยู่หน้า พัดลมอะไรพวกนี้คือทำให้เรามีความสุขหรือฝักบัวให้น้ำไหลเข้ามานี่ก็คือความสุขและเรารู้สึกตรงนั้น หรือเราจะมองเห็นคนที่เรารักเนี่ยมีความสุขตอนที่เราทำอะไรให้กับคนที่เรารักแล้วเขามีความสุขหรือเรากินอาหารอร่อยๆแล้วเรามีความสุขตรงเนี้ยค่ะคือเวลาเรานั่งสมาธิแล้วเวลาเราปั่นอารมณ์ความรู้สึกของเราให้เอาความรู้สึกตรงนั้นค่ะมาทำและ ทำแล้วไม่ใช่แค่หยุดตรงที่เราทำสมาธิ คือในระหว่างวันเราก็เอาความอารมณ์ความรู้สึกนั้นแหละค่ะมาอยู่ในปัจจุบันคือความสุขตลอดทั้งวันเพราะอะไรถึงต้องทำอย่างนั้นเพราะ จิตใต้สำนึกของเราไอ้ต่อม pineal gland หรือ เรดาร์ของเราเขาไม่รู้หรอกว่าอันไหนเรื่องจริง เรื่องจริงเราอาจจะอยู่ บ้านเราธรรมดาแต่สมองหรือจิตใต้สำนึกของเราหรือการสร้างอารมณ์ความรู้สึกของเราเราอาจจะอยู่ในเมนชั่นที่สวยงามเลิศหรูอลังการ แต่เจ้าจิตใต้สำนึกของเราหรือต่อม pineal gland หรือตาที่สามของเรา neuron ของเราเขาจะไปตามหาเชื่อมโยง เอาสิ่งที่คล้ายๆกันที่เรากำลังปล่อยอารมณ์ความรู้สึกนี่แหละเขาจะไปติดตามหา ชักจูง เขาฉลาดมากเรื่องการไปตามหาแต่เขาแยกอารมณ์ความรู้สึกกับเรื่องจริงไม่เป็นฉะนั้นคุณอยากจะได้ผลลัพธ์อะไร พี่วีเอามาบอกคุณได้แต่คุณจะต้องฝึกอารมณ์ความรู้สึกของคุณปั้นอารมณ์ความรู้สึกของคุณรู้สึกแล้วทำให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่กับมันอย่างนั้นตลอดทั้งวัน และเราจะต้อง ไม่โกรธเราจะต้องโกรธไม่เป็นเพราะอะไรเพราะเรา โกรธปุ๊บเหมือนกับว่าเราเหยียบเบรกทันทีเพราะถ้าเราเหยียบเบรก พอเหยียบบ่อยๆเหยียบบ่อยๆของอารมณ์ความรู้สึกของเราเจ้านิวรอนกำลังตามหา สิ่งที่เราปรารถนาเหยียบบ่อยๆแล้วมันจะเคยชินนี่คือสิ่งที่หลายคนที่เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือคนที่รู้เรื่องนี้มาเกี่ยวกับการจินตนาการหรือสร้างบทภาพยนตร์ในหัวหรือแม้แต่ทำสมาธิเขาจะเรียกว่าเฉยชาชินชา ตรงนี้สำคัญมากๆทุกคน ถ้าคุณไปเรียนกับครูบาอาจารย์คนไหนก็แล้วแต่ ตอนเรียนแรกๆ คุณจะรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แต่เมื่อเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้า คุณจะรู้สึกชินชา คุณลองเอาเคล็ดลับที่พี่วีบอกคุณไปว่าหาจุดความสุขของคุณ แล้วเอามาทำตรงนั้น แล้วเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ให้คุณมีความสุขตลอดเวลา แล้วสร้างตัวนิวรอนที่อยู่ในหัวของคุณ ให้เขาเริ่มจับตัวกันเชื่อมโยงกันใหม่ ฝึกได้ไม่มีอะไร เพราะเมื่อเราสร้างความสุขบ่อยๆ ไอตัวอารมณ์ความรู้สึกที่เราเคยเหยียบเบรกอะไรพวกเนี้ย มันไม่มีตัวอื่นมาเกาะ เขาก็จะตายไป เพราะเซลล์ของเรา หรือนิวรอนของเราเขาเกิดใหม่ ตัวไหนเก่าแล้วเขาก็จะตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ตัวใหม่ๆที่เกิดมาก็คือเขาจะมีความสุข และเขาจะดึงดูดมาเมื่อคุณคู่ควร คุณอย่าผิดหวัง และคุณอย่าหวัง ว่าสิ่งที่คุณส่งไปมันจะได้ทันทีทันใด คุณจะต้องเป็นมันให้เต็มที่เมื่อคุณคู่ควรจักรวาลถึงจะส่งมาให้ คุณจะต้องเชื่อ และถ้าเกิดคุณผิดหวังว่าเฮ้ยฉันทำมาตั้งนานแล้วทำไมมันไม่ได้ผลอย่างที่ครูบาอาจารย์พูด นั่นก็คือคุณยังไม่เชื่อ คุณยังหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็น มันจะได้ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อ แม้นคุณไม่ได้วันนี้ คุณก็ขอบคุณมีความสุข เพราะคุณเชื่อแล้วไง ครูบาอาจารย์หลายคนเขาก็บอกแล้วว่าเขาทำได้ พี่วีก็บอกว่าพี่วีทำได้ และคุณเองเชื่อ แม้นวันนี้เราไม่ได้ เราก็ให้เชื่อเราบอกว่าโหขอบคุณมากค่ะจักรวาล ขอบคุณมากๆเลย ฉันรู้เลยว่าของขวัญชิ้นใหญ่ของฉันมาแน่นอนเลย มีความสุขฉันคู่ควร คุณก็ใส่พลังของคุณออกไป หาความรู้เพิ่มเติมเพื่อจะทำให้เราเนี่ยเชื่อ อย่าชินกับหู อย่าชินกับอย่าทำให้มันชิน เพราะเมื่อไหร่มันชิน ก็เหมือนกับเราเหยียบเบรกบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ มันก็ไปไม่ได้ คุณจะต้องทำด้วยความสุขและความเชื่อ มันต้องใช้เวลาไหม บางคนไม่ต้อง แล้วแต่ว่าจักรวาลวงจรของเราเนี่ย เวลาของเราเนี่ยมันมาถึงตอนไหน บางครั้งคุณสังเกตดูเราเกือบจะได้แล้ว แต่เราไปเผลอ เหยียบเบรกบางสิ่งบางอย่าง แล้ว รอบของเราก็มาไม่ทัน นี่คือกฎควอนตัมหรือกฎที่พลังงานที่เรามองไม่เห็น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วแต่ว่ามันจะมาถึงเราตอนไหน จะถึงทีหรือตาของเราตอนไหน ถึงได้บอกว่าให้คุณปั้นอารมณ์ความรู้สึกมีความสุขตลอดทั้งวัน ก็คือสร้างมัน ฝึกมัน เป็นมัน แล้วคุณจะได้รับมัน อย่าแค่คิดอย่างเดียว คิดอย่างเดียวก็เหมือนกับเราเขียนแล้วก็ไป แต่ถ้าเกิดไหนๆเราก็เรียนไหนๆเราก็รู้เรื่องนี้แล้ว ปั้นมัน และมีความสุขกับมันจำไว้ค่ะ เราจะต้องยกระดับจิตใจของเราให้มีความสุข และเราจะต้องเอาคลื่นความสุขของเราเนี่ยอยู่ให้เท่ากับผลลัพธ์ของเราหรือมากกว่า เพราะนั่นก็คือไอ้เจ้าจิตใต้สำนึกของเราอะเขาเริ่มทำงานแล้ว มันเป็นสิ่งที่ทุกคนฝึกทำแล้วคุณถึงจะได้ เพราะว่าการทำสมาธิเนี่ย คุณจะเห็นไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ Facebook หรือ YouTube มีการออกมาแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับทำสมาธิแล้วเกิดผลสำเร็จมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆ หนึ่งความคิดเราจะต้องเปลี่ยนก่อน และความคิดของเราเราจะทำให้ตัวเราเนี่ยเชื่อ เมื่อตัวเราเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มตัดต่อเชื่อมโยงเข้ามาหากัน มนุษย์คนเราจงอย่าสร้างขีดจำกัดให้กับตัวเอง ปล่อยอิสระ ปล่อยอิสระไม่มีขีดจำกัดให้กับตัวเอง ไม่ว่าด้านอารมณ์ ด้านความรู้สึกใด ๆ ก็แล้วแต่ปล่อยมันให้เต็มที่ เราไม่ต้องไปบอกใคร เราแค่ปล่อยอารมณ์ความรู้สึกไม่มีขีดจำกัดว่าแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไม่ต้อง เพราะมันเสียเวลาที่เราเกิดมาเราทำทั้งทีเราปั้นทั้งทีปล่อยให้สุด นี่คือสิ่งที่เราอยากจะออกมาแบ่งปันค่ะ และอยากให้ทุกคนฝึกพี่วีรู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ และคุณหลายๆ คนคงจะเห็นถ้าคุณติดตามพี่วีคุณจะเห็นว่าความแตกต่างและความรู้สึกที่พี่วีเอาออกมาแบ่งปัน มันคือสิ่งที่ประสบการณ์ของเราล้วนๆ จากที่เรียนรู้พัฒนาตัวเองและก็ได้ออกมาแบ่งปัน มันไม่จำเป็นค่ะว่าคุณจะต้องไปเรียนคอร์สจ่ายค่าสูงๆ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่จิตของคุณหัวใจของคุณเปิด นั่นแหละค่ะ คุณค่อยไปลงเรียนคอร์สกับครูบาอาจารย์แล้วหาครูบาอาจารย์ที่เขาคิดว่าเขาสามารถนำคุณได้ แต่หลายคนค่ะ แค่เรียนฟรีประสบความสำเร็จ อย่าเสียเงินเปล่าๆ แต่ถ้าเกิดคุณใจของคุณอยากจะเปิดเรียนแล้ว แค่คุณเรียนฟรีและฝึกการทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าพี่วีเอาออกมาบอกทุกอย่างที่ตัวเองทำฉะนั้นถ้าเป็นพี่เป็นน้องกัน ถ้าเปิดรับพี่น้องคนนี้ก็ขอให้คุณฝึก เพื่อที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จและบอกพี่น้องของคุณอีกต่อไป เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน คือครอบครัวของจักรวาล ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ